ท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้าย เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูคอหวยส่องเลขมะพร้าว ต้นมะพร้าวนะครับ คล้ายพญานาค มันโผล่ขึ้นมาน่ะ คล้ายๆ ว่ายอดมะพร้าวคล้ายพญานาคนะครับ เชื่อว่าจะนำโชคมาให้ครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ขอหวยนำเครื่องเซ่นไหว้ ขันห้าขันแปด หมากพลูบุหรี่ น้ำแดง ขอโชคกับต้นมะพร้าว ยอดโผล่คล้ายหงอนพญานาคนะครับ อยู่บนพื้นที่ของคุณครูจุฬารัตน์นะครับ เส้นทางระหว่างบ้านสุขแดง บ้านสนม ตำบลสนม อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ หลังจากอากาศร้อนอบอ้าวตลอดทั้งวันนะครับ เมื่อยามเย็นตะวันใกล้ลับขอบฟ้า แสงตะวันยามเย็นทำให้บรรยากาศท้องไร่ท้องนาอีสานบ้านเราเนี่ย มีลมพัดเบาๆ คลายร้อนเย็นสบาย ถ้าใครอยู่อีสานจะรู้นะครับ อยู่ท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาเนี่ย มันเย็นสบายกว่าอยู่ในตัวเมืองนะครับ คอหวยก็รวมตัวกันแหละครับ ขอโชคกับยอดมะพร้าวที่โผล่คล้ายหงอนพญานาค โดยคุณครูจุฬารัตน์นะครับ เจ้าของสวนเนี่ย เห็นเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา เลยถ่ายรูปนะครับ นำลงโซเชียล เท่านั้นแหละก็เหล่าบรรดาคอหวยทั้งหลายเนี่ยก็พอทราบข่าวเนี่ย โอ้โห ก็แห่กันไปขอโชคขอเลขเด็ดจากต้นมะพร้าวเนี่ยฮะ นะ ก่อนที่จะทำพิธีนะครับ นะ นำธูปเทียนดอกไม้ นำเครื่องเซ่นไหว้มาเรียบร้อยเนี่ย คุณป้าท่านหนึ่งนะครับ บอกว่า เฮ้ย เห็นก่อนหน้านั้นแล้วนะ เห็นก่อนเมื่อเข้ามาน่ะ เห็นก่อนแล้ว ว่าเห็นตรงนี้นะ โอ้โห เลขเนี่ยชอบมากเลย เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณป้าก่อนนะครับ ว่าเห็นตัวอะไรบ้าง
เรื่องรุ่งเรือง ให้ร่ำให้รวย ได้ดูแลพ่อแม่พี่น้องเบิดบ้านเบิดเมือง สาธุ สาธุ
หยังก็
สิไปเว้า
เด้อ นี่ผู้เห็นผู้แรกนี่
ผู้สิไปเว้าบ่ซั่นน่ะ เฮ็ดจั่งใด
บุญศีลกินทาน
จุ่มกันแล้วค่ะ จุ่ม
ทะลุทั้งผีเลย
ตัวดำๆ
ที่บ่อนี่เห็นทะลุทั้งผีเลย
เอาฉี่เบิ่ง เอา
ขอเบิ่งทีแรก
ฉี่เบิ่ง
81
ไผเหล็ก
แล้วนี่ นี่ นี่
เราอยู่เทิง เราอยู่เทิง
เออ นี่ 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 มองนี่ก็เป็นเลข 7 เลข 3 นี่
มันโนโนต้นนั้นต้นเด่น
บ่แม่นบ่
นี่เลข 7
เลขนั้นก็
เลข 7 กับเลข 3
เลข 7 กับเลข 3
เออ นี่เห็นอยู่จุดนี่แหละ เลข 7 เลข 3
อยู่นั่นคือยังบ่เห็นเนาะ ไผเลขหยัง เลข 7 อยู่ไส
มันก็เห็นตอนกลางเว็นมันเห็นเนาะ
มาเบิ่งเนาะ มาเห็น
นี่
7 57
57
โอ้ย
57 กับ 12 ก็มี เจ้าของนา
57 กับ 12 เจ้าของนาเพิ่นแม่นบ่นี่
เจ้าของนาเพิ่น ได้บ้านเลขที่บ้าน และบ้านเลขที่เพิ่น
เออ บ้านเลขที่ 12 นี่
อ๋อ
อันที่เพิ่นได้นี่เพิ่นฝันได้
เพิ่นฝันได้
แต่ข่อยนี่เห็น
57
84 เด้อ
บ้านเลขที่ 12
แม่น
ที่เห็นในพญานาคเด้อล่ะ
เห็นในพญานาคนี่ นี่ นี่ นี่
เห็นยังนั่นก็
เห็น
เห็นหลายคน
84 เพิ่นว่า
อันนี้เห็นในพญานาคนี่ เฮา หมู่เฮานั่นได้ 73
แต่ 73
เออ นี่เห็น 73 มาแต่เว้นๆ ก่อนหมู่นั่น 73 37 นั่น
57 597 มาแต่ไส
อยู่ในนี่พากันตีเอานี่
ว่าตีแบบไหน ตีเป๊ะๆ หรือว่าตีจังได๋
แนมเห็นหลายคน ผู้หนึ่งเห็น 9 ผู้หนึ่งเห็น 7 ผู้หนึ่งเห็น 5
อ๋อ
เออ มาโฮมกันร่วมกัน
ก็เลยเห็น
จ้า
เอาลองไล่ใหม่ มึงมีตัวใดแน่
มีแล้วเก้าคักๆ แล้วนี่ตัวนี้
มี 73 597
597
แล้วก็บ้านเลขที่ 12
เลขที่ 42
12 เออ เจ้าของบ้านเขาได้เห็น 57 เจ้าของสวนนี่
อ๋อ
ครับ
ครับ
มักเลขกว่าผัวพุ่นแล้วเฮา
นะ คุณป้าก็เคยเห็น 73 ตรงบริเวณตรงโคนของต้นมะพร้าวนะครับ ตรงโคนของต้นมะพร้าว คือพร้อมกับโชว์ตัวเลขมาใช่ไหม เอาใส่กระดาษเนี่ย กระดาษก็จะมี 90 73 แล้วก็ 579 ในส่วนของเลข 12 นะครับ 12 เนี่ยจะเป็นเลขที่บ้าน ในส่วนเลขทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมว่า 90 นี่สวย ในส่วนของ 12 นี่ก็สวยนะ น่าจะเป็นเลขเด็ดเนี่ยแหละ เออ ใครชอบแล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบตัวไหนก็แล้วกันนะครับ คือเป็นเลขที่บ้านเจ้าของบ้านเนี่ย น่าจะมีโอกาสนะครับ 12 ผมว่า 2 น่าจะมา <laughs> แล้วแต่คนนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการส่องตัวเลขธูป ธูป เขาเรียกว่าธูปเสี่ยงทาย บรรยากาศการส่องธูปเสี่ยงทายเนี่ยจะมีตัวเลขตัวไหนบ้าง คือคุณป้าและพี่ๆ เขาไม่ได้จริงจังอะไรมากมายนะครับ ในการส่องหวยก็แหม เดี๋ยวเวลาหวยออกพูดกับเขาไม่รู้เรื่องนะฮะ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันต่อครับ
นี่มันต่ำนี่
มันต่ำ
อย่าไป
ตัวที่สามกำลังมา
อยู่ในเขตระหว่างบ้านสนมกับโศกแดงนี่ หมู่ 7 นี่
นอนเอา นอนเอา
พายหลวง ไม่ออกพายหลวงเลยไหม
จับ เออ จับ
ที่ดีใส่หาได้ คมมาน้ำ คมมาลง
เอาสองใส่กันแล้วเนาะ
เอาลงต่ำๆ
อันนี้เราสิลุกมาได้น่ะหนู
ไก่
รุ่นขังเนาะ เลข 2 เนาะ
เห็นบ่ คิดว่ามัน 8 2
ฝังลึกไม่แห้งบ่
มันลึกเกินไปมันบ่อี
เลขหนึ่ง เลขหนึ่งมันล่างๆ อาจจะเป็นเลข 7 เลย ผมเขียน
8 ตัวสอง ตัวสอง ตัวสาม
นอกจากเสียใหม่
คล้ายพญานาค
ดอก
นี่คือกัน
เคลียร์ขี้ดิน
คล้ายมีหยังเย็น
ค่อยๆ นั่น
หนึ่งกับสองมันสิ
โอ้
แต่มันสิออกไปตัวใดตัวนี้
815 มันได้อื้อแล้วนั่นละ
เงี้ยง เงี้ยงนี่ให้ไหมเบิ่ง เออ
เงี้ยง เงี้ยงไปถือไม้เบิ่ง
815 815
มายัง
ไป ไป
จากเสียใหม่เคลียร์ขี้ดินออก
นี่คือกัน
เคลียร์ขี้ดินออกค่อยๆ นั่น
หนึ่งกับสองมันสิ
โอ้
แต่มันสิออกไปตัวใดตัวใด
815
มันได้อึกแล้วนั่นล่ะ
1 กับ 2 กับ 7 คือกัน
สมศักดิ์มันลึกอึกแล้วนะ
15
งั้น
15 16
มึงเรื่องสักๆ มึง
ฟัง อันนี้ก็ฟังแฮงโพด
มันจะออกวันคู่
ปักปัก
815
815
เรียบร้อยแล้วบัดนี้
เห็นหุง เห็นเลขหยัง
815
815 แม่นบ่
เอาศาสตร์ แม่น
เอา
ไป ว่าเรื่องเขาไป เอาสาดไป
เราต้องก่อไฟอยู่นี่แหละ อันตรายดิ
ตัวเลขที่เราได้คือในธูปนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะเห็นเหมือนกับคุณป้า คุณยาย คุณน้า คุณตาหรือเปล่านะ ที่เห็นก็คือ 815 เขาบอกว่า 81 815 เนี่ย 8 ก็เป็น 3 ได้ใช่ไหมฮะ 1 ก็จะเป็น 7 ได้ 5 ก็เป็นตัวไหนไม่รู้ <laughs> แต่ที่แน่ต้องเอาตามตัวนั่นแหละ 815 หรือว่าอาจจะเป็น 875 ก็แล้วแต่ฮะ แล้วแต่จะไปตัดเอาเองนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นำมาเล่าสู่กันฟัง นำมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณานะ ชอบก็ลองตามดูนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้านะครับ โค้งสุดท้ายขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้มีโชคครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้ครับ สวัสดีครับ